ทีนี้กลับมาติดตามข่าวกันต่อที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองครับเขามีการนำทีมบุกค้นร้านขายบุหรี่แล้วก็เหล้าหนีภาษี แล้วก็โกดังเก็บของกลางเมืองหาดใหญ่ ล่าสุดเนี่ยบอกว่ายึดของกลางได้มูลค่ากว่า100 ล้านบาท นายรณรงค์ทรัพย์สิริผู้ตรวจราชการกรมการปกครองปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองสำนักการสอบสวนและนิติการนำกำลังฝ่ายปกครองสนธิกำลังร่วมกับตำรวจสภ.หาดใหญ่และสำนักงานสรรพสามิตภาค 9 พร้อมหมายค้นนะครับเข้าทำการตรวจค้นร้านจำหน่ายบุหรี่แล้วก็เหล้าหนีภาษีจำนวน2ร้านแล้วก็โกดังเก็บของอีก1แห่งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยร้านแรกเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนนวลแก้วอุทิศร้านที่2ตั้งอยู่ที่ถนนนิพัฒน์สงเคราะห์1และโกดังเก็บของตั้งอยู่ที่ถนนนิพัฒน์สงเคราะห์3ซอย5โดย2ร้านแรกเนี่ยพบของกลางเพียงเล็กน้อยนะครับแต่ที่โกดังเก็บของพบของกลางจำนวนมากทั้งบุหรี่แล้วก็เหล้าหนีภาษีหลายยี่ห้อนอกจากนี้ยังมีไพ่แล้วก็ยาแก้ไออีกบางส่วนคาดว่ามูลค่าทั้ง3จุดเนี่ยรวมแล้วกว่า100ล้านบาทแล้วก็ยังพบว่าโกดังแห่งนี้มีการขอเช่ามาตั้งแต่เดือนธันวาคมเมื่อปี 2565
นายรณรงค์ทิพย์สิริกล่าวว่ารัฐบาลต้องสูญเสียรายได้จากการจัดเก็บภาษีบุหรี่และเหล้าไม่น้อยกว่าปีละ 7,000 ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นเม็ดเงินมหาศาลที่สามารถนำไปพัฒนาประเทศได้ดังนั้นจึงขอให้ผู้ประกอบการที่ทำผิดกฎหมายเหล่านี้เลิกกระทำเสียและขอความร่วมมือประชาชนอย่าสนับสนุนของหนีภาษีเพราะนอกจากจะส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้วยังผิดกฎหมายด้วยนะครับและหากพบเห็นเบาะแสหรือสงสัยสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบได้ครับ